แบกความหวังเดินทางมาแสนไกลหนักเพียงไหนหัวใจต้องสู้ทนชีวิตต้องดิ้นรนอดทนกันต่อไป แบกภาระไว้บนหลัง แบกความหวังไว้ในใจ แบกความรู้สึกมากมายหนักแค่ไหนต้องทนเอา ยังมีคนที่เฝ้ารอเหนื่อยและท้อห้ามท้อใจ มันถอยไม่ได้ แบกภาระไว้บนหลัง แบกความหวังไว้ในใจ แบกความรู้สึกมากมาย
ครับ
อืม
จ่าย หลบนั่งดูแล้วก็
ว่าคุณหา
เนี่ยอย่างตัดอย่างจากจากจากใช่ไหม
อืมยังไม่เท่าไหร่
นั่นน่ะ
เห็นไหม
เอาแต่ปืน
วันนั้นบอกยี่สิบเก้ารูป <laughs>
ก็เจ็ดวันยังเนาะเจ็ดวันยังได้อยู่
น้อง
อืม
ยี่สี่อะ อันวันที่ยี่ปียี่สี่
ยิบดี ยิบดีมาก
อืม
เออ
เก้าวัน
ห้าวัน
ตัดยีท็อปนะตัด
อืมแบบนี้ครับ
นะว่าเดินตัดได้ตั้งแปดตัน ไม่มีคนขนเดี๋ยววะ
นะจะทำไงอ่ะ
โดนนะ
จำเอง
นั่นมันความใจเดียว
ตัดเองของเอง
เขาตัดให้แต่เจ้าของสวนตัด
ผมครับ
ขนเอง ไปจ้างเด็กไม่มีใครเอาเลยตัวนั้น
อืม
อ๋ออยู่บน
ไอ้ปัญหาตัวเอง
ตามเราคนเมีย
บอก แปดตัน
อืมแปดตัน
ทำตรงรู้มากขึ้นคิด
คนตัดเยอะเดี๋ยววะคนตัดสองมีดสามมีด
คนคนไม่มี
ไม่มี
ตัด
อ๋อ
คนตัดเล็กๆนะ
อืมมีแต่คนแหน่เนี่ยคนเที่ยวหิวเรียนนะยัง
อืม
แต่คนขนไม่มี
อืม
ลูกน้องก็เลยลูกน้องคนที่มาตัดเลยขน
อืม วางไป
เอาอีกกระทั่ง
พอแล้วครับ
ขนมาจากตรงนู้นลงมาที่รถเครื่องอยู่
เหลือยังข้าว
มาบนบนนี้เลย
ฮะ
วันนี้มีแต่กินตี้อืม
อืม
อืมโอเค
มันเจาะตี ล่าง
อืม
เนี่ย
ฮะ กินข้าวกินข้าวครับ
เอาแล้ว โอ้ยไวโบไปตามไปวิ่ง
<laughs>
พอบอลลูกยกไปนั่นแล้วพี่ยกไปที่เรียนเจ้าวะ